ผม ก็ได้อ่านข่าวได้อะไรก็รู้สึกตกใจเหมือนกันที่มีคนกล่าวหาพุทธวจนะว่า คือ ไม่ต้องไปฝึกอะไรก็ได้เพียงแค่ก่อนทำกาละหรือก่อนที่จะตายนะครับเพียงได้แค่ฟังบทสวดปฏิจจสมุปบาท ก็จะทำให้ไปสู่ปกติที่ดีอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมไม่เห็นด้วยนะฮะที่เขากล่าวอย่างนั้น ก็เลยอยากจะขอให้พระอาจารย์ช่วย อธิบายทำความเข้าใจกับตรงนี้ด้วยฮะ คือเขากล่าวว่าพุทธวจนะว่า อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกคือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ก่อนทำกาละแค่ได้ฟังบทสวดปฏิจจสมุปบาทก็ถือว่าไปพบที่ดีแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับตรงนี้อยากจะให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายครับ
สิ่งดีๆอย่างเนี้ย เมื่อมันไปอยู่ใน บุคคลผู้ประมาท เขาก็เอาสิ่งดีนี้ ไปเพื่อยังความประมาทให้เกิดขึ้น พระสูตรดีๆอย่าง เช่นที่ พระสารีบุตรถามพระผู้มีพระภาค ว่าบุคคลผู้ยังมีกิเลส คนที่มีกิเลสเนี่ยตกนรกทั้งหมดไหม พระเจ้าบอกไม่ แล้วก็ตรัสบุคคล9จำพวกที่มีกิเลสแต่ พ้นอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว แล้วก็บอกพระสารีบุตรว่า คำถามนี้จะไม่ตอบ ถ้าไม่ถูกถามเฉพาะเจาะจง เพราะจะยังความประมาทให้เกิดขึ้น เห็นนะ พอคนรู้ผัคคุณสูตรว่าโอ้โหจังหวะ timing นี้นะมรณะกาเลเนี่ย อินทรีย์แก่กล้าสุด ถ้าได้ฟังคำตถาคตเนี่ย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น พระสูตรนี้ตกไปอยู่กับคนผู้ประมาทเนี่ยคว้ามับเลยโอ้โหอย่างนี้ฉันไม่ต้องทำอะไรแล้ว แต่เขาประมาทเกินไป เพราะก่อนที่เขาจะทำกาละ ยังมีเวลาอีกมากพอควรที่ ความประมาทเขาจะทำให้ เขาเจอกรรมใหม่ ที่มันปิดกั้น เพราะถ้าคุณประมาท ก็มีโอกาสที่จะพลาด เช่น พอคุณคิดอย่างนั้น คุณก็ปล่อยตัวประมาทพลาดไปทำอนันตริยกรรม เสร็จเลย ใช่ไหม อันนี้แหละ ดังนั้นของดีมันควรจะอยู่กับคนที่ดีที่ไม่ประมาทด้วย พออยู่กับคนประมาท ผู้ประมาทก็ ไม่ได้รับประโยชน์จากของดี การที่เรามีสิ่งดีตรงนี้แล้ว ควรจะเป็นเหตุของความ <coughs> เชื่อและศรัทธาว่าการหลุดพ้นมีจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคให้ผลประเสริฐจริง พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเป็นอากาลิโกจริง เราควรมีศรัทธาในตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ควรประมาทในชีวิต ควรจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เพราะถ้าเราประมาท อาจจะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้จริง เพราะบุคคลผู้มีอินทรีย์ผ่องใส ก็ยังมีให้ปรากฏ ได้รับผลอานิสงส์ จากพระธรรมอันเป็นอากาลิโก คนมีปัญญาเป็นสัพบุรุษก็จะคิดอย่างนี้ คิดในทางที่สร้างสรรค์เป็นกุศล ไม่ยังความประมาทให้เกิดขึ้น แต่พอสิ่งที่ดีอย่างนี้ไปตกอยู่ในมือของคนประมาท ก็บอกว่าสบายแล้ว นะ ไม่ต้องทำอะไร แต่ตัวเองจะมั่นใจได้ยังไง ว่าในช่วงมรณะกาเล จะมีคนมาเปิดคำตถาคตให้คุณฟัง หรือขณะที่เปิดแล้วจะไม่มีใครมาปิด ถ่านจะไม่หมด นะ ไฟจะไม่ดับ แบบเมื่อวานอาตมาเจอ อาตมาก็เจอวิบากเหมือนกัน ญาติโยมเตรียมงานอย่างดีเลยนะ ที่ขบที่ฉันอะไรดีทุกอย่างเลย นะสถานที่ดีอะไรดี ฉันอาหารเสร็จ ก็เข้าห้องน้ำเตรียมตัวเข้าห้องน้ำนะถอดจีวรพอจะเข้าส้วม ลองกดน้ำหน่อย น้ำไม่ไหล <laughs> โอ้โห เบรกอุจจาระทันทีหยุดห้ามออกออกไม่ได้ <laughs> น้ำไม่มี เอ๊ะมันเป็นแค่ ชักโครกไม่มีหรือเปล่าลองเปิดอ่างสิอ่างก็ไม่มีเอาละสิน้ำไม่มีแน่ห่มผ้าใหม่ ไปหาห้องน้ำกันดีกว่า เห็นนะ เราก็ กลับมาที่พัก ซึ่งดีนะว่าเรายังจองที่พักไว้อยู่ เราก็ใช้ที่พักได้เราก็สบายละมาที่พัก เราก็กลับมาที่พัก เราก็ถอดจีวรอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ทำการปลดทุกข์ ปรากฏว่าไฟดับ ที่พักใหม่ไฟดับ เราประเมินได้เลยตายแล้วงานนี้น้ำหมดแน่ๆ เห็นนะ หนีมาอีกที่แล้วยังตามวิบากยังตามมา โอ้โห แต่เราก็ทันพอดี ก่อนไฟดับก่อนน้ำมันจะหมดก็รีบเข้าส้วมอะไรต่ออะไรให้เสร็จแปรงฟงแปรงฟันใช่ไหมให้เรียบร้อย ก่อนแปรงฟันเสร็จน้ำหมดพอดีเลยโอ้โห เพราะว่าทุกห้องก็ใช้น้ำกันใช่ไหมทีนี้ก็วัดกันละใครจะใช้เร็วกว่ากัน เพราะน้ำมันจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะ เราเสร็จทันพอดีนะเห็นนะ ดังนั้นอย่าประมาทโยม คิดว่าโอ้ยเราจะนอนตายติดเตียงนะ จะมีคนมาเปิดให้ฟังสบายๆโอ้โหอนิจจัง เห็นมาหลายรายแล้ว อาตมา เอา วิทยุน้อยไปให้โยมอยู่คนหนึ่ง เป็นอดีตเพื่อนกัน แต่รอบข้างญาติเขาไม่มีใครศรัทธาเลย จนถึงวาระสุดท้ายเขาไม่มีใครเปิดให้ฟัง เห็นนะ ความพร้อมอยู่กับหู ไม่มีใครเปิด อย่าว่าแต่ไฟดับแบตหมดเลย คนเปิดยังไม่มีเลย บางทีเอาไปเปิดให้ พอ พยาบาลมา จะเปลี่ยนถ่ายศพไปอีกที่หนึ่ง วิทยุใครเนี่ยเอาออกไปปิดได้ไหม เนี่ยโอ้โหไล่เลยนะ เราอยู่ด้วยอย่าปิด อย่าปิดเปิดเอาไว้นะแล้ววางไว้ข้างๆ คนตายนะ พวกนี้แปลกทำไมรำคาญเสียงพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้ มันวัดบารมีคนกำลังจะตายเหมือนกันนะ ว่ามีมารมาขวางไหม ศพเมื่อ2 วันเองญาติญาติอาตมาเอง กำลังเปิดให้ฟังไปดีๆเรื่อยๆพอเขามาเปลี่ยนถ่าย จะเอาไปเข้าห้องเก็บ วิทยุอะไรเนี่ยเอาออกไปปิดเสียงซะ โอ้โหเดี๋ยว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 โยม เปิดไว้ก่อนอย่าปิดนะ อาตมาต้องเข้าไปควบคุมเอง เอาวิทยุมาวางไม่เป็นไรจะย้ายศพย้ายอะไรก็ย้ายไปแต่วิทยุจะขอวางข้างๆแล้วก็เข็นไป ก็เอาวิทยุวางข้างๆต้องตามประกบเลยนะ พอไปถึง ห้องเก็บศพ จะถ่ายลงถาด เอาวิทยุออกไปเดี๋ยวหายนั่นกลัววิทยุเขาเสียหายอีกบอกไม่ต้องกลัวโยมสละอันนี้สละ เสียก็เสียหายก็หายไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมโอ้มันมีอุปสรรคอีกเยอะนะอย่าคิดว่าง่าย นะ อย่าคิดว่าง่ายไม่หมูไม่หมู ดังนั้นถ้าเราประมาทเนี่ยไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนี่ยเรียบร้อย นะ มันยังมีอีกหลายขั้นตอน บางคนอุบัติเหตุไปนอนตายกลางถนน ใครจะมาเปิดให้โยมฟัง ใช่ไหม โอ้โห ทรงจำล้วนๆเลยใช่ไหม คล่องปากไหมขึ้นใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิไหมใช่ไหม ฟังมาเนืองๆหรือเปล่าโอ้โหไม่งั้นนะไม่มีทางจะมาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ตอนนอนกลางถนนเจ็บก็เจ็บนะ อย่างอาสาอยู่คนโดน18ล้อทับเนี่ยแบนกึบกลางถนนเลยเนี่ย ไม่มีใครเปิดให้ฟัง จนคนเก็บศพมาเก็บมาอะไรพาไปลงก็ไม่มีได้ยินได้ฟัง เราก็ไปลุ้น5 วันไปแล้ว ดูซิมันเอาตัวรอดไหม เพราะว่าเขาก็คล่องพระสูตรเนี่ย ปรากฏว่า สภาพศพยังเหมือนเดิมวันแรก โอ้แสดงว่า นายแน่มาก หยิบพระสูตรมาใคร่ครวญทันในช่วงมรณะกาเล เนี่ยพึ่งตัวเองได้เห็นไหม ซึ่งคุณจะพึ่งอย่างนี้ได้ตัวเองคุณต้องคล่องแคล่วมาก่อน คุณจะคล่องแคล่วมาก่อนไม่ใช่เพราะความประมาทเพราะความเพียร ที่คุณต้องฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจ ใช่ไหมพระสูตรอยู่ในหัว ทรงจำได้อย่างมั่นคง เพราะอะไรการใคร่ครวญเกิดมาจากการทรงจำการทรงจำเกิดจากการฟังถ้าคุณประมาทคุณจะได้ฟังไหมไม่ฟัง ถ้าคุณประมาทไม่ฟังแล้วคุณจะจำได้ไหมไม่ได้ เมื่อจำไม่ได้การใคร่ครวญเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งกันและกัน สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี ถ้าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี ถ้าฟังมีการจำจะมี ถ้าการจำมีการใคร่ครวญจะมี เห็นนะ เนี่ย อาตมาถึงบอกมันไปอยู่ในมือของคนประมาท คนประมาทมันก็พูดไปตามประสาเขลา แล้วเราจะไปฟังคนเขลาพูดทำอะไร ใช่ไหม ไปปล่อยวางไป นกกาจะร้องก็ร้องไป ใช่ไหม เราเชื่อมั่นในตถาคต เราเห็นอย่างนั้นเราต้องยิ่งได้ประโยชน์ยิ่งได้ศรัทธา ในพระพุทธเจ้า การที่เราศรัทธาในตถาคต พระองค์บอกเลยว่า คือการได้ศรัทธาในสิ่งที่เลิศ สัตว์ไม่มีเท้า สัตว์สองเท้าสัตว์สี่เท้า มีประมาณเท่าใดก็ตาม ตถาคต จัดว่าเลิศที่สุด การเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศวิบากอันเลิศย่อมปรากฏแก่เขา ดังนั้นวิบากอันเลิศก็จะปรากฏเกิดขึ้นแก่ ผู้ศรัทธาในสิ่งที่เลิศ เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ พระธรรม ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เป็นพระธรรมที่เลิศ การศรัทธาในพระธรรมที่เลิศคือการ เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะเกิดขึ้นกับเขา หมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใด ในโลกธาตุนี้ หมู่คณะทั้งหมดนั้น ไม่เลิศเท่า หมู่คณะของ พระผู้มีพระภาค โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ ดังนั้น สงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าทรงบัญญัติ ก็จัดเป็นหมู่คณะที่เลิศ การเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะปรากฏแก่เขา พระเจ้าก็เลยตรัสเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใครมาศรัทธาชื่อว่ามาศรัทธาในสิ่งที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะเกิดขึ้นกับเขา มันก็เริ่มมาจากการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และความไม่ประมาทของพวกเรา ใช่ไหม ดีไหมอย่างนี้เนาะ